โอ้โหรถอะไรครับเนี่ย
สุรตุนนะ
สุลต่านเหรอครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวผมแบบผมขอไปไปหาแบบผมอยากเปิดกาชาผมผมขอเปิดกาชาได้ไหม
แล้วรถเราอ่ะไปรถเราอยู่ไหน
เปิดชาเหรอ
ใช่ ไอออนไลน์เอาออนไลน์ coin นี่มันคืออะไรครับเนี่ย ออนไลน์ coin อะครับ
อันนึงไปรับไอ้ตั้มหรอกนะ
นะครับ
ลายคอยมันมันไว้ไว้แลก เอฟ เค อ่ะ
อ๋อไม่ไออ๋ออ๋อไว้ไว้แรกเอฟเอฟเกอะ
อ้าว ครับ อะไรของผมอะไรของผมของผม
ได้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 ครับได้ครับ ขับขับรถอย่างนี้เอาไปเอาไปทิ้งกาลาดเอารถผมไหมผมมีรถนะ
ไอ้ตั้มมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เอารถผมก็ได้ผมมีรถรถครับ
ผมแรงกว่า
โอ้โหคันนี้ไม่ไม่น่ารอดนะครับดูทรงแล้ว
ไม่มีใครจับได้นะอะไร
ใช่ใช่เหรอครับเอ้ยใช่ใช่ใช่เหรอครับ
อะไรของผม ของผมมันนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย
โอ้โหคุณมาช้ามากนะคุณอาร์ต
ฮัลโหลสวัสดีครับฮัล
ครับผม
โอ้โหถ้าฮัลโหลครับ
โหลครับ ครับอันนี้
พี่ชายที่ไม่ได้เจอกันนาน
โอ้โหเป็นไงบ้างครับน้อง
ช่วงนี้ผมแย่ว่ะเป็นเจสันวอฮีแต่แล้วตอนเนี้ย
อันนี้แบบ วออะไรนะครับเจสันวอฮีอะครับไอ้วอฮีใช่ไหม
วอฮีครับ วอฮีครับวอฮีครับ
อ๋อโอ้โหเมืองรันจัดเลยนะน้องสามร้อยสี่ร้อยคนเนี่ย
เอา พร้อมลั่นนะอันนี้
เออพร้อมลั่นอันนี้พี่จะมาสร้างแก๊งนะ
เอาแก๊งอะไร
แก๊งแลนครับมาใช่ใช่ครับจริงจริง
เอาดีๆอย่าอย่า เอาดีๆ
จริง
พวกพวกไหนพี่คนในแลนด์พี่มี
มีมีอยู่มีบรรดาลูกๆหลานๆทั้งหลายอ่ะ
นิดเดียวไม่ใช่เหรอ
จริงจะเอามาตีน็อตเชงอ่ะ
แล้วแล้วหัวหน้า แล้วหัวหน้าแก๊งแลนด์มีอาวุธยังครับ
เนี่ยครับผมเพิ่งเพิ่งจัดกาชาไปเองครับมันได้รถด้วยนะครับผมจะเปิดกาชาดูแล้วมันจะมันที่นี่มันกาชาเขาบอกว่า
เฮ้ย
ไม่เกลือนะไม่มี
มันดี เขาบอกมันดี
ไม่นะ
เกลือนะผมบอกเลยดี
เหรอครับ
ไม่นะ
ดี
เหรอ
มีแต่ดีๆครับ
ไม่ได้เลยเลย
โอ้ ฮะ
ฮะ
อ่ะ
อาร์ต รถแรกรถอะไรมาครับพี่แรกรถอะไรมาครับพี่ชาย
ไอ บีเอ็มครับ เอ็ม สี่ อะครับ
น่ะเอางี้หนับหนุนมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองสองหมื่นเลยครับน้อง
ว้าย
เห็น เห็นเห็นมันไอ้นี่ไงมันแบบมันกำลังแบบว่า
มันกำลังมาใช่ล่ะ
ไม่มีรถแล้วใช่ไม่มีรถแล้วรถกลางแรงด้วยเขาบอกเมืองแบบคนมัน
อืม
สามร้อยกว่าสี่ร้อยอย่างเงี้ย
แหมพี่ก
โอ้นี่ peak time นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
็
มิ
งี้พูดงี้ไปเลเบลดันอาวุธเลยเหรอ
โอ้โหมามาเดี๋ยวผมเปิดกาชาเลยกันครับเขาบอกคันนี้แรงใช่ไหม
โอ้โหรถ
เอาอันรถกระชาครับรถกระชา
รถ รถ รถขยะ
โอ้โห
แป๊บนึงลองคันนี้ดิรถใครวะ
อ่ะอ้าวสรุปรถกาชารถขยะครับเนี่ย
ไว้ก่อนเลยคันนั้นอะ มีกล่องไหมครับพี่อาร์ต พี่เกตมีกล่องไหมครับ
นี่ ไหนไหนเอาเอาเอาคันเอาอ๋อนี่พาว
พี่พี่มีรถไหมครับ
มีมีนะแต่มันเบิกตรงไหนอ่ะ
อ๋อนี่นี่งั้นไปไปโรงพยาบาลมามา โหมาถึงก็ลั่นรถเลยดิ
โหรถฟรีเลยแหละ อ่ะอาวุธที่นี่มันขึ้นยากไหมอ่ะ
ไม่ยากนะครับ
ไม่ยากใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้าเป็นรุ่นใหญ่ไม่ยากครับเพราะว่าดวงดวงจะดีครับ
โอ้ โอ้โห เอาเสียงหายไปแล้วเหรอ
ไอ้หายไม่หายไม่หายไม่หาย
สวัสดีครับเอ้ยใครไม่น่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงลุงลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเสียงเสียงแก่ยังวะ
โอ้โห แย่มากเลยฮะ
อ๋อโทษโทษครับโทษครับโทษครับหมายถึงตัวผมเอง <coughs> ครับครับ
อ๋อโอเคฮะโอเคฮะโอเคฮะ
นี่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 
ไอ้รถรถนี้มันต้องแต่งอีกไหมครับ อ๋อ เอ็มห้าเออ
โคโดโมมึงอะ
ต้องต้องแต่งพี่ต้องแต่ง
เอ็มห้าเอ็มห้า
โคโดโมมึงอะ
นี่ครับ เอาดี
โอ้โหหล่อหล่อหล่อไป
เฮ้ยสวยอะเนี่ย
ขับไปก่อนขับไปก่อนรอเทเบรก
โอ้
เบลเขาบอกว่าเบลบนอ่ะดวงดี
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้ขับให้หน่อยได้ไหมครับผมรู้ว่าคุณอยากขับครับ
เบลว่า ได้เลยครับ ได้ครับ
ครับผมคิดถึงน้องชายจัด
แป๊บนึงครับถอดสันก่อน
เดี๋ยวผมขอเปิดกาชาก่อนนะ
ไอ้ฝุ่นขึ้นนะรถอะ
ผมไม่เห็นมีเลย
เปิดกาชากัน เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ แรนดอม เอาดีเหมือนตู้หนีบกระจกเลย นี่แรนดอมเหรอไหนขอลอง
เออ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  แนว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 
อันนี้กาชาอะไรที่มันได้ได้คุ้มมาถ้าไม่ใช่รถอ่ะ
ไฮ ไฮไฮไฮอะไรวะไฮอะไรสักอย่าง
เฮ้ยคาริตี้อะ
ไฮคุณภาพเออ
High quality ไหนวะ High อ่ะ
คุ้มหมดครับ
อ๋อ โอเคครับ
เปิดเปิดไปเลยคุ้มชัวร์
ไหนห้าร้อยเลยกัน ลองเปิดแบบว่านี่สิ มา
เปิดเยอะเปิดเยอะยิ่งยิ่งได้เยอะครับ
ใช่ไหมผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ จริงครับ
เปิดเยอะยิ่งหมดเยอะครับ
เปิดเยอะยิ่งหมดเยอะถูกครับได้เยอะเพราะว่าเปิดเยอะไงครับ
โอ้ โหแล้วไม่เห็นได้รถเลย
ที่ผมจะไม่เห็นชื่อคุณชื่อคุณขึ้นจริงเหรอครับ
แค่ชื่อขึ้นมันจะได้อะไรอะรถเหรอ
ใช่ครับผมอยากเห็นชื่อคุณชื่อเอ้ย
ชื่อคุณครับ
ผมอยากเห็นชื่อชื่อขึ้นนะทำไมชื่อไม่ขึ้นน่ะพี่
เอ้ยอะไรวะไหนทีละห้าสิบดี
โอ้โหไอปงไอเปียกอะไรชื่อขึ้นนะ
รถมันคันเท่าไหร่ครับเนี่ยไอแท็กอะ
แปด เอ็ม นะครับเจ็ดแปด
โอ้โห
เอ็ม เจ็ดแปดเก้ามั้งผมไม่รู้
เฮ้ยมันไม่ขึ้นล่ะ
เหมือนว่าคนแถวนี้มันจะดวงไม่ค่อยดีแบบ
เฮ้ยฮัลโหลน้องพี่อยากได้แท็กด้วยอ่ะเดี๋ยวขอดูดิ
คนหล่อเลยฮะ ดวงเราดูไม่ค่อยดีอ่ะ
โอ้
ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นถูกแล้วล็อกร้อย
ดวง ผมว่าผมว่าเหลือเท่าไหร่ครับเปิดทีเดียวเลยดีกว่า
เหลือ พันสองมาเปิดเลยนะ
ทีเดียว เออลั่นแม่งเลย
มา ได้พันสองเอามากูลั่นเลยแหละมา
ลั่นลั่นไปดิ ลั่นไปดิต้องขึ้นแล้ว
มา มา มา
ขึ้นไหม
มา
ไอ้เหี้ยไม่ขึ้น
อ้าว
เอาดีๆไม่ขึ้นจริงอ่ะ
อุ้ย
นี่ไงล่ะอะไรอ่ะคุณอยู่อะไรอ่ะซีเทียอะไรเนี่ย
โอ้ย
อ๋อผมผมไปนี่มาครับไป
อ่ะ
เฮ้ย
ช่วยเทียร์มาครับ
โอ้โห
ไปช่วยเทียร์ไปเล่นกับแกกินางมาครับเอาด
เกสอะไรครับเนี่ย ไม่กี่คันครับหนึ่งคันใช่ไหมครับ
ี ได้แค่หนึ่งได้หนึ่งคันถือว่าดีไหมครับดีไหม
ถือว่าถือว่า
โอเคต้องเลทต้องเลท
ดีกว่าไม่ได้ครับ
อ่ะโอเคครับ
ถือว่าต้องเลทถือต้องเลท
ต้องเลทใช่ไหมครับ มาเปิดเลยแหละ เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะ อันไหนลองแม็ก แสดงว่าเปิดเยอะดีเว้ยเปิดเยอะดี เปิดเยอะดี นี่เท่าไหร่อ่ะแสนโห ได้เงินเขียวเท่าไหร่วะเนี่ยนี่เงินอะไรอ่ะ เงินสิบร้อยพันหมื่นโอ้โหล้าน เงินแดงล้านเก้า กาชามันน่ารักนะ กาชามันน่ารักดีอ่ะ เตง ยู ไอ น่ารักปะ น่ารักเนาะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะแฟชั่นเนาะ เอ้า กูเปิดไปแล้วนี่หว่า
หีเลย น่ารักใช่ไหม
กาชาน่ารักจัดอะ ยู ไอ มันแบบน่ารักดี
เหมือน เหมือนคนในเซิร์ฟไปใช่ปะล่ะ
ดูเหมือนคนในเซิร์ฟน่ารัก มีน้ำยากันแตกกล่องตีวุฒ ปูนสามสี่ร้อย เอดี
ได้กล่องตีเยอะป่ะพี่
ได้กล่องตีอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูนะ กล่องตีได้สองร้อยกว่า
โอเค
สองร้อยสามสิบเก้า
ถือว่าได้อยู่
ถือว่าแบบได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะไอที่บอกกาชาที่มันคุ้มๆก็คือเมื่อกี้ใช่ไหมที่มันได้กล่องตีวุฒยังเปิดไม่หมดเลย
พี่เปิดอะไรไม่รู้อะ
ยังเปิดไม่หมดเลย
เปิดให้ครบเลย
อ๋อมันมีอีก
ถ้าได้เกินสองร้อยสองพี่เปิดสองพันลูกใช่ปะก็ก็คุ้มอะเอ้ยสองเออถูกแล้วสองพันลูก
ใช่ เอ้ยยังไม่หมดที่น่าจะได้เยอะกล่องตีวุฒได้ทั้งหมด สี่ร้อยกล่องตีวุฒได้สี่ร้อย
นั้นมีดนั้นมีดเลย นั้นมีดหรือดันไม้
มีแต่
ไม่ก็ดันไม้แม่งเลย
ไม้มันการันตีปะ
ไม่ไม่เชิงการันตีแต่ต้องตีบวกครับ
อ๋อตีบวกด้วย
ไม้ค่ามาเทพี่
ใช่
ต้องบวกห้าถึงเป็นไม้สองมือ
ไอ้เปียกบอกมันถือไม้ไม้บอกห้าเลยนี่ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่
ติดไม่ยากพี่ติดไม่ยาก
เมืองน่ารักมากใช่ครับใช่ ยู ไอ มันน่ารัก
แล้วแต่ดวงอ่ะ อืม แต่มีคนหนึ่งในดับเบิลเฮดมันบ่นไว้ตีเป็น เยอะอยู่เหมือนกันมันแล้วแต่ดวงอ่ะอืม
เอ ดี อย่างเท่อะ เกาะกี่ตัวโอ้โหสองร้อยกว่าตัวสามร้อยสี่ร้อย ไอ้เชี่ยอย่างเยอะ
เป็นไงพี่สรุปของ
สรุป
ได้เล่นไหมดัดได้บัตรแฟชั่นเท่าไหร่เท่าไหร่พี่
ได้ ได้บัตรแฟชั่นทั้งหมด มันมีแฟชั่นสองอันนะยี่สิบห้ากับยี่สิบสามอันแต่เกาะได้หกร้อยกว่าตัวคุ้มจัด
สวย
เกาะอย่างเยอะแล้วก็ เอ ดี สองร้อยกว่า เยอะเงินสามล้านกว่าคุ้มจัด ไวเบไวเบ
เออ พี่ได้เงินเท่าไหร่นะ
สามล้านกว่า
ไอ้เชี่ยเยอะนะ
เยอะนะ
เงิน
เยอะปกติ
เยอะนะ
เงินสามล้าน
มันจะได้สองร้อยกว่า
เงินแดงอะได้เกือบสองล้าน ยังเปิดไม่หมดเลย ลั่นเลยแหละมา
ลั่นไป
เดี๋ยวดีว่ากูชอบระบบกาชาแบบนี้ว่ะ ไวเบยี่ห้าไอที่แพงๆก็คือไวเบใช่ไหมมีไวเบ
ว้า มันจะมีพาราเดียมที่แพงกว่า
อ๋อไวไวไวเบไวอ๋อพาราเดียมเหรอพาราเดียมพี่ได้ยี่ห้าไวเบได้แปด แต่กล่องตีวุฒสี่ร้อยกว่า นั่นแหละ หก คูณหกร้อยเกาะหกร้อยกว่าตัว น้ำยากันแตกสิบ ได้รถได้รถดีนะได้รถอันสุดท้าย แหมมันขึ้นขึ้นอาวุธตรงไหนอ่ะ
นี่เลย
มันต้องมันต้องรับอันนี้ป่ะพวก อี เอฟ พี อะไรด้วยป่ะ
เออว่ะใช่พี่ต้องให้เปียงมาช่วยรับว่างั้นอ่ะ
เออ ปาเก็ตน้องรักอยู่ไหนวะ
พวกไอ้เปียงเออ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ขอขอเดี๋ยวได้
ให้เปียงมาช่วย
พี่จะลองดูว่า ราคามันคุ้มบ้างเดี๋ยวลองให้เปียกคำนวณดู ว่ามันแบบสองหมื่นมันมันได้เท่าไหร่วะแต่พี่มองว่า
ได้พี่ ไอ้โปรงานร้านไอ้ไอ้ไรไอ้ติ่มเขาบอ
อะ ใช่
งานร้านงานร้านเนี่ย
งานร้านไหนอ๋องานร้านขึ้นเหรอ
นี่ไงเออนี่ไงงานร้านขึ้น
เออมีคนเล่นปะมีคนเล่นปะ
มีมีมีตลอด
ไปไปไปดูกันไหม ไปหาดูกันไหม
กะกว่าจะไปก็จบแล้วมั้ง
เดี๋ยว อ๋อมันสี่นาทีเหรอ
ใช่
นั่นเดี๋ยวเรารับไอ อี เอ็กซ์ พี ดีกว่า พี่ขอดูหน่อยดิไหนโต๊ะอยู่ไหนโต๊ะครับอะ
พี่ถามน้องพล ไปชั้นสามเลยก็ได้พี่ชั้นสองก็มี ชั้นสามเลยก็ได้
เลเบลแม่งอย่างเฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะตั้มอย่างกว้างอ่ะ
เอาไว้ให้เดินเหนื่อยๆอันนี้เลเวลนี้ทำมาเพราะพี่อาร์นะเพราะตัวเขาจะได้เขาเรียกว่าอะไรใช่
ใช่เหรอ พี่อาร์ต
มีพื้นที่
ออกมีพื้นที่โอเค
อยากเบอร์
เอ้า
ครับครับ
มานานแล้ว
ครับเจอกันอีกแล้วครับเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ครับเสียงคุณคนนั่นน่ะเราอ่ะ
ใช่เสียงแก่ๆเหรอครับคนเมื่อกี้เลย
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ เราต้องทำตู้ก่อน
ตู้น่าจะตีได้เลยนะ
บัตรตู้เซฟ หนึ่งอัน
พี่มี เอ็ก พี ป่ะถ้าไม่มีก็
ไอ โทเค็น อี เอ็กซ์ พี อ๋ออันนี้ใช่ไหมโอเคฮัลโหลครับมีมีขายไหมครับ
ใช่
นี่ครับเอ้ย
ขายขายขายเท่าไหร่ครับ
ขายไม่ได้ผม
อ๋อเนี่ยเราอะครับไอ ฮัลโหลครับมีมี อี เอ็กซ์ พี ขายไหม
คือขายไปหมดเลยเมื่อกี้ฮะโทษทีฮะ
มันมันเท่าไหร่ครับ rate เท่าไหร่ครับ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ
เท่าไหร่วะตอนเนี้ย ห้าสิบปะ
บอกตรงคือไม่รู้เลยครับ
อะไรนะ มีกลางคืนกลางวันด้วยเหรอ แปดห้าหนึ่งเจ็ด คุ้มปะอยากถามไอ้เปียกอะคุ้มปะ ขอเบอร์มาหน่อยดิ นี่เขาเรียกเบลล่างใช่ไหม เออ อะไรแหละมา ฮัลโหลครับ อี เอ็กซ์ พี ขายเท่าไหร่ครับ
ครับ ฮัลโหล
ครับ อี เอ็กซ์ พี ขายเท่าไหร่ครับ
เออขาย rate เท่าไหร่ครับสอบถามเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อผมฟาร์มผมเดี๋ยวมาขายเพราะตอนนี้ผมเหลือผมยังเหลือน้อยอยู่เหลือแค่ร้อยเดียว
อันนี้เบลบนเหรอวะ มีร้อยเดียวเหรอ
นะครับ เผื่อผมฟาร์มฟาร์มเอ่อเหล็กโพเหล็กเสร็จแล้วผมเอามาขาย อี พี
ร้อยหนึ่งใช่ไหม เออผมอยู่เบลบนนะครับนี่เบลบน ดูดิ ตีอาวุธ ตีอาวุธตรงเนี่ยเหรอ เฮียอย่างสวยอ่ะ นี่มีดเหรอมีดสนับเหรอ เฮ้ยสวยดีว่ะ มีด
ครับ
ครับเออคือผมจะเอาเลยตอนเนี้ย
ครับ อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
รับรับรับ rate เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าขายเท่าไหร่ครับ ถ้าถ้าถ้าฟาร์มเสร็จแล้วโทรมาหาผมอีกทีแล้วกันว่ามีเท่าไหร่
อืม ว่าไม่ตอนตอนนี้ผมอยู่เบลล่างนี่แหละฮะ
มาผมอยู่เบลบนดิผมผมผมอยู่ทะเลทรายผมลืมไปครับ
เอา อ๋ออ๋อเอาเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นโพสต์ไปเบลล่างไม่ใช่เหรอไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผิดผิดผิดครับผิด
อ๋อโอเคครับเดี๋ยว
ครับ
แต่ผมไม่ได้ขึ้นเบลโปนนะดิ
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับครับครับ
ครับ โอเคครับผม
ข้อความขึ้นแจ้งเตือนข้างบนนี้เฟี้ยวว่ะ ถามมันครับขายเท่าไหร่ ฮัลโหลครับมีสามพันเหรอขายเท่าไหร่ครับ ฮัลโหลครับ
ครับครับไว้ครับ
ครับมีมีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่
เท่าไหร่
มีสามพันครับสามพัน
ขายขายเท่าไหร่ครับ
ขายขายเท่าไหร่ครับ
ผมไม่รู้ราคาเลยพี่
อืมจะถามน้อง
ผมไม่รู้ราคาเลยอ่ะ
ฮัลโหลน้องน้อง เอ็กพี มันขายกันเท่าไหร่อ่ะ
ที่ไม่ขาย
แต่แป๊บนึงนะ อยู่เบลบนนะครับมาเบลบนได้ไหม
ได้ครับผมอยู่พอดีเลย
ครับครับเนี่ยชั้นสองครับ
ครับครับ
ฮัลโหลครับไอ เอ็กพี ขายกันเท่าไหร่ล่ะครับ
เออไม่แน่ใจเลยครับ
เหรอโอเคครับ เอ็กพี มันขายกันเท่าไหร่ครับ
ขายอะไรนะคะ
เอ็กพี อะครับ
อี เอ็กซ์ พี ยังไม่เคยซื้อเลยอะครับ
เหรอครับ
ใช้เยอะเหรอครับ
ใช่ครับใช่
จะใช้จะใช้หรือจะขายครับอันนี้
จะจะซื้อครับจะซื้อ เยไข่
ใช้เยอะไหมใช้เยอะไหม
ก็ก็เยอะอยู่ครับมันเอาไปเตียวอะ
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
อันนี้ขายเหรอครับ
แต่ผมมีผมมีอยู่อะ
อ๋อเจ็ดเจ็ดสามแปดครับ
ผมไม่รู้เขาขายกันเท่าไหร่ครับ
นี่จะขายหรือว่าจะให้ครับ
กระเป๋าอะไรนะครับพี่ผมมีเหลืออยู่สองร้อยกว่าเองอะอันที่กระเป๋าอะไรครับ
เจ็ดสามแปดครับเจ็ดสามแปด โอ้อันนี้ให้เหรอครับ
แล้ว ผม
เอาเอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
โอ้ครับครับ
ผมมีสามพันพี่ที่พี่ไม่เกี่ยว
สามพันมันมันราคาเท่าไหร่น้อง
ผมไม่รู้เลยพี่ มีคนรู้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ดิ ใครวะ